มึงเลี้ยงกูรอดไหมล่ะมึงรับผิดชอบกูได้ไหม
เอ้ย รับผิดชอบมึงตัวกูก็กูไม่รับผิดชอบอยู่ มันแลกไอ้ไร จริง
ไม่อยากคุยด้วยอ่ะ แกเปรตเปรตแกไม่เข้าเรื่องอะไรแกไม่เข้ายา แกลั่งกอมนี่ซะอย่างเปรต
น้ำเก้มาเต่าดอย อยู่ป่าดังแป๊บเดียวถึงแล้ว ตามแรกที่บองล่ารถมาหันว่ามาแต่ไหน นี่รถเครื่องรับจ้างไหมอะครับ
แล่เปลือเป็นรองแถวครับ
เร่งไอเดียเบาเร่งไม่ดีกูควันรอจะแล้ว
ควันลองแล่ตาลมตึงๆพังมาหน้าพักเองแหละ
ร้อยเบานี่กูเลย
นี่เป็นสมาคุณใช่ไหมครับแต่ว่าคุณแต่ว่าตัวผมมาวันนี้ไม่รับคุณใช่ไหมครับ
ไอ้ร้อยเขาว่า
ว่าผมถามว่าคุณใช่ไหมครับแต่ว่าคุณแต่ว่าตัวผมรับวันนี้ไม่รับคุณใช่ไหมครับ
ไปได้ปุ่นกูมาโอเคไหม ขนาดแรงอย่างเล่าเล่าเลยกับรถดูปุ่นน้อย
บริการชับไว้ตัญญาบุตรช้างกับบริการกันนี้เออส่งไกลๆได้ทุกทีครับ คุณนี่เป็นทหารนะครับ
ทหารครับ
คุณจะไปไหนไม่ทราบ
ผมจะเดินทางไปประกาศก้อง
โลตอนไหนครับ
ไอ้ไร
ประกาศก้าวครับ
ไม่จ่ายเล่า คือว่าผมเดินทางไปประกาศก้าวประชาสัมพันธ์
มาใกล้ได้ไหมกันประกาศก้าวโลสามพันนะ มันเราหกสิบบาทกับขายกันลาดปิด
ไอ้ไรนะ
ไม่ทราบคุณไปกี่คนไม่ทราบครับ
ไปจ้องคนกับมีผมและกาไอ้บองล่า
วันนี้ตุกูไปกันนะครับ ไอ้ปาดก็ไปด้วยว่ามวนใส่จาหน้ารถครับ
ไอ้บองล่านี่กูนี่ไม่ใจอู้ กูจอม่อมจ้ะนะ กูเจอบองล่า การถยาไอ้แป้งแรงน้องเออ นะ
กับการรถไม่แพงกับผมคิดคนละร้อยต่อหนึ่งวัน
วันร้อย
ครับเป็นไปกี่คน
ไปจ้องคน
ถ้าไปสองคนกาต้องใจ สามร้อยแปลว่าผมคนหนึ่งกัน
ฮะ ไอ้ไร แล้วว่ามึงเจ้าของรถ
แล้วจะไหนผมไปไหมเนาะ
เอา ทำไมไปแล้วก็กลับ
ถ้าไอ้ผมไปกันกันตามกับสามคน จนนาไปครอบตา เราสามคนกันตามสามร้อยแปลว่าคนละร้อย
ไอ้ไร คือมึงอันเข้าใจผิด
ในแหล่งพิษเวลา ไงสามคนนะ
สามคนนั้นถูกแล้วแต่ว่าคนโดยสารนั้นเราไปกันสองคนถึงมึงอันเป็นเจ้าของรถเราไม่นับว่าคน
มันจะน้าบอกผมมานะกันแล้ว เพราะคนเราอย่าดูถูกอย่างไรคนแต่ภายนอกก็ไม่ชอบ
ไปกันอื่นว่าไปกูอ่ะ รถต่างหากใหญ่ไม่ใจห้าไม่ได้ ตู้แป๊บเดียวรถเครื่องรับจ้างกันลุยไปกันอื่นว่า
ลองแล่ตาลองแล่ตา พอจ้าตัวผมแคบมาแต่ประดังพอผมมาถึงเดินไปกันอื่นตัวเดียวสามคนนี้กูจนตายที่ที ลองแล่ตาลองแล่ตา
เออไปกันนี้เนี่ยกูว่าปลอดภัย
ตกลงไปไม่ไปครับ
ก็ไป แต่ว่าเราก็ต่อรองขารถ นะ ก็ต่อรองการรถคือเราไปกันสองคนเราก็จ่ายค่ารถแค่เพียงสองคนได้ไหม
ได้ครับแต่ว่าคนละร้อยห้าสิบ
คำซ้ำลอยลาววันนี้
กันนั้นเลย
เออไปกับไป
ตกลงสามร้อยเตือนใจ
เออ เดินทางเลยอย่าแจ้
เดี๋ยวเดี๋ยวกับคุยกันก่อนคุยกันก่อนไม่ต้องแคบ การตกลงอะไรก็ตามแต่ตกลงอะไรเสร็จตอนเดียวไปตอนตั้งลำบากลาวคุยกันในจอบ สามร้อยการรถเตือนเสียนะ
เออ
อ่ากับตุกตองถึงเหมือนการน้ำมันนี่อยู่แต่ก็อย่างครับ
เอา ไอ้ไรเรา กูแค่รถมาจังแล้วไม่อ้อนปอบ เห็นเจ้าของรถมาเก็บแกผู้โดยสารค่าน้ำมัน คือมึงเป็นเจ้าของรถนี่หายไปกันเดินว่านี่กูอ่ะ รถกันลุยไม่เจ๊กลัวไรรถอื่นก็ยัง
ลองแล่ตาลองแล่ตา
เออเออไปกันนี่ละ แม่มตัดเรื่องแล้วจริง คุณเข้าใจไหมคือคุณเป็นเจ้าของรถคือน้ำมันนี่เจ้าของรถต้องช่วย ผมพูดด้วย